หันมายิ้มหน่อยเลย
ฮะ
เดี๋ยวทำอะไร เสร็จยัง บาย
อย่าซื้อขนมมาให้หมาอีกเนาะ มาซื้อขนมให้หมาอีกเนาะ
เดี๋ยวค่อยซื้อมาครับ
ให้พี่เปิด
อืม
โอ้ปูด้วยน่ะ มันไง
โอ้
ปลามันหิว
พี่โปลองพี่โปตัก อืม
จอด ปลามันหิวแน่น่ะ โอ้นู่นน่ะ นู่นน่ะ
โอ้ พี่โปเทสิเอาพี่โปตักให้ปลา
ปลามันหิวแน่น่ะ
ให้โปตักให้ปลา ตักเยอะๆสิ เออ
ใช่ครับเพื่อน ตอนนี้ไม่ให้ หาปลาครับ
ครับ ให้หรือยังครับ
นะ
ให้ยัง
ยังไม่ให้
ให้สิ
ก็นอนอยู่
ทำอะไร โอ้
ไม่เอากระป๋องไปเก็บ
ปูนั่นแหละเอาไปเก็บ บ๊ายบายปลา
เดี๋ยว
บ๊ายบายปลายัง
บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะหาปลาไอ้นำไปเก็บตรงไหนแม่ถ่ายให้
ไปดูกวางกวาง
เออไปบอกเพื่อนๆซิจะเอากระป๋องไปเก็บตรงไหน
ตรงนู้น
โอเคพาเพื่อนๆไปสิ
อยากไปดูพระที่วัดเนาะ
อืม
เอาดูพระที่วัดเฉยๆเนาะ
เออเอาป๋องไปเก็บก่อน เร็ว
ให้เราโทรมาเต้นกับยายเปล่า
ไปรีบไปรีบไป
ที่ปวดโทรมาเต้นกับยายตรงนี้
ตรงไหน
อยู่ตรงเนี้ย
เอาจำได้ด้วยเหรอ ไป
บ๊ายบาย
ไป <chuckles>